เหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนนิดๆเท่านั้นนะคะที่การแข่งขันกีฬาผู้พิการรายการใหญ่ของทวีปเอเชียอย่างเอเชียนพาราเกมส์ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนจะเปิดฉากขึ้นซึ่งทัพนักกีฬาคนพิการของไทยเรายังคงซุ่มซ้อมเตรียมทัพอย่างต่อเนื่องรวมทั้งหาเวทีแข่งขันลับฝีมือเพื่อให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด ดังนั้นในกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด หรือกาญจนิกาเกมส์จึงเป็นเวทีสำคัญที่บรรดาทีมชาติไทยหลายชนิดกีฬาเลือกใช้เป็นสังเวียนอุ่นเครื่องในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อนำเอาสถิติผลงานต่างๆกลับไปปรับปรุงแก้ไขเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติมและแม้ว่าการมาแข่งคราวนี้ทางสมาคมกีฬาคนพิการที่ให้การดูแลแต่ละชนิดอนุญาตแต่ทางสตาฟโค้ชยังคงเน้นย้ำหนักกับลูกทีมเลยนะคะบอกว่าห้ามประมาทห้ามเจ็บห้ามป่วยต้อง save ร่างกายดูแลตัวเองให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวีลแชร์บาสเกตบอลทั้งทีมชายและทีมหญิงที่พาเหรดมาลงแข่งขันคับคั่งแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้แรงปะทะเล่นหนักรุนแรงจึงต้องระวังมากเป็นพิเศษ
ก็ก็ก็ผมได้ได้บอกน้องๆทุกคนว่าเรามีแมตช์มหกรรมที่หางโจวในวันที่เอ่อ สิบสิบสิบหกเราเดินทางนะครับไปหางโจวไปประเทศจีนเอเชียนพาราเกมเราก็บอกน้องๆว่า มาแข่งครั้งนี้เราต้อง save อาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อทีมชาตินะครับผมก็บอกกำชับน้องๆทุกอย่างก็โอเคผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ เอ่อมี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 เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหนึ่งคนเพราะว่าน้องหนึ่งคนเกิดอุบัติเหตุ ก็ก็เปลี่ยนตัวไปก็มีตัวทดแทนเรามีตัวทดแทนอยู่ก็ ต้องไป สู้ เอเชียนพาราเกมต่อ เราก็หวังเข้า สี่ทีมครับ
ขณะที่ยกน้ำหนักก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ส่งจอมพลังทีมชาติมาเข้าร่วมนะคะและทางสตาฟโค้ชก็ได้เดินทางมาติวเข้มดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมย้ำห้ามทุ่มเทเกินกำลังดังนั้นเราจึงได้เห็นน้องโปเต้อมรเทพป้องเศร้าจอมพลังคนเก่งความหวังของไทยเราซึ่งมารายการนี้เหมาครบทั้งสองเหรียญทองให้กับต้นสังกัดศรีสะเกษแต่ไม่ได้ใส่ลูกเหล็กพิกัดตามฟอร์มค่ะเรียกเพียงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมจากปกติยกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัม
ซ้อมเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับของนักกีฬา
การฝึกซ้อมของเราตอนนี้ก็ฝึกซ้อมไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เต็มที่นะครับช่วงนี้ก็ ให้นักกีฬาบางส่วนที่ทางสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่ สั่ง ไม่ให้นักนักกีฬา ส่วนที่ติด เอเชียนพาราเกมมาแข่งขันในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับก็เพื่อป้องกันการอุบัติเหตุในการ เจ็บบาดเจ็บนะครับบางส่วน และบางส่วนก็พอดีมี ผลของการ การที่มีรายชื่อยังไม่ถูกตัดบางจังหวัดก็เลยต้อง นำมาแต่ก็มาแข่งขันในครั้งนี้ก็ พยายาม ป้องกันอุบัติเหตุนะเพื่อให้ร่างกายของนักกีฬาสมบูรณ์เพื่อ เดินทางไปแข่งเอเชียนพาราเกมโดยสมบูรณ์ครับ
สำหรับเอเชียนพาราเกมส์ครั้งที่ สี่ ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนกำหนดแข่งขันวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
และ
จัดชิงชัยทั้งหมดหกร้อยสิบหก
ที่สอง
เหรียญทองจากยี่สิบสอง
หมายเลข สี่ศูนย์สองสอง
ชนิดกีฬา
ธงชัยแก้วคำ
คาดว่าจะมีนักกีฬาจากทุกชาติเข้าร่วมทั้งหมด
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ
รวมกว่า สี่พัน คน
ลำดับที่สามหมายเลขสี่ศูนย์สองเก้า
สกลการบุตรถ่ายภาพโสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สำเริงวิรุณพันธ์ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบุรีรัมย์